ยุคสมัยสุโขทัยมีกษัตริย์ทั้งหมด 9 พระองค์ ซึ่งล้วนแล้วแต่มาจากราชวงศ์พระร่วงทั้งสิ้นครับ ว่าแต่จะมีพระองค์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ 1. พ่อขุนศรีอินทราทิต พระนามเดิมพ่อขุนบางกลางหาว พระองค์ทรงครองราชย์ได้ 30 ปี โดยมีพระชนมายุ 80 พรรษา 2. พ่อขุนบานเมือง ทรงครองราชย์ได้ 11 ปี มีพระชนมายุ 42 พรรษา 3. พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงครองราชย์ได้ 20 ปี โดยมีพระชนมายุ 60 พรรษา 4. พระยาเลอไทย ทรงครองราชย์ได้ 24 ปี โดยมีพระชนมายุ 61 พรรษา 5. พระยาง่วนน้ำถุม พระองค์ทรงครองราชย์ได้ 24 ปี พระชนมายุไม่ปรากฏในหลักฐาน 6. พระมหาธรรมราชาที่ 1 พระนามเดิมลิไทย พระองค์ทรงครองราชย์ได้ 21 ปี โดยมีพระชนมายุ 68 พรรษา 7. พระมหาธรรมราชาที่ 2 พระนามเดิมลือไทย ทรงครองราชย์ได้ 31 ปี มีพระชนมายุ 51 พรรษา โดยในระหว่างรัชสมัยของพระองค์ในปีพ.ศ. 1921 อาณาจักรสุโขทัยอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรอยุธยาเป็นที่เรียบร้อย 8. พระมหาธรรมราชาที่ 3 พระนามเดิมไสลือไทย ทรงครองราชย์ได้ 19 ปี โดยมีพระชนมายุ 39 พรรษา 9. พระมหาธรรมราชาที่ 4 พระนามเดิมบรมปาน ทรงครองราชย์ได้ 19 ปี โดยมีพระชนมายุ 37 พรรษา